กลับมาซะเด้อ
มาบ่ได้ มาบ่ได้
เอาแล้วเอาแล้ว
มาบ่ได้ โอ้ บอกแล้ว
รอดบ่รอดบ่เป็นกำลังใจให้เด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
สู้เด้อสู้เด้อ
รอดบ่รอดสู้เด้อสู้เด้อ
บ่ห้ามเด้อบ่ห้ามเด้อลูก
ลูกค้าเชิญเด้อลูกค้า เย่ตบมือตบมือ
ไปได้
บ่ต้องไปกลับมากลับมา กลับกลับกลับ โอ้ยกลับกลับ บ่ต้องไปบ่ต้องไป
ไปอาบน้ำไปเอา ไปลอยน้ำ
โมโต โมโตดีก็โอเค เขาบ่ฮักกันข่อยเด้อ ลูกค้านั้นต้องไปบ่ได้ เรียบร้อย โอ้
ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดโมงหนึ่งนาที บ้านสะพังหมึก
มันมีหยังครับก็ไปได้อยู่ตัว ก็ไปได้อยู่ตัว
บ่มันเลิกมันเลิก เอาไม่อยากสุด
อร่อย
อันนี้ไฟแดงดงโดก
รู้ไหม ไฟแดงโด่งโดกรถเก๋งบางคันตายจอดอยู่หนทางเลยเฮ้ยทะเลสุเจ้าเบิ่งแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถคันนั้นน่ะโอ้ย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 โอ้
คุณน่ะ
เอ้า
ย
เสียแล้วรถคันนั้นน่ะ
โอ้ย โอ้ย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 สุเจ้าเบิ่งแม
เอ้าเห็นบอก ควรควร่
ไปบ่ได้แล้วรถจักร
ไปบ่ได้แล้วไปบ่ได้แล้ว ตายเลย
เห็นไหม รถจักรกับไปบ่ได้จอดเบิดสุเจ้า
รถจักรตายเลย
เห็นไหม
อ๋อ
น้ำน่ะ ว้าเฮือนไผ่เฮือนเศรษฐีนี่น้ำท่วม
เงินเศรษฐีก็ท่วมเลย
ฮะเพื่อนเศรษฐีไขประตูเอง
อ้ากูอยากเอามือออกไปถ่ายรูปดิ
คุณน่ะรถคันนี้ก็ได้
ลานนี่โปร่งใสสุดๆเลย
เอาเจ้าออกหยัง
<laughs>
หลานก็อยากออก
อู้
คุณรถห้าคันอาทิตย์ละ
หู หู
จ้า
บ่ได้เอาลงได้
เบิ่งดูพวกเจ้าห้องค่อยบ่เหลือหยังเลย ตาย
<laughs> No, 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 no. <laughs>
อ๋อเบิ่งคำหุงเด้อทางเข้าโรงเรียนธนาคาร เบิ่งน้ำความเลิกจนล้นฟุตบาทมาโหดขนาด หน้าโฮมห้าคำหุงพู้นน่ะน้ำท่วมฮอดฟุตบาทเลยฮอดบ่แล้วรถจักรโอ้พู้นน่ะบ่ดับบ่คันนั้นอ๋อน้ำท่วมแฮงจนล้นฟุตบาท
Đen từ tàu chỉ chế đen từ mù yên từ chỉ tàu chỉ chế yên tăng có một tàu chỉ chế có mù cú mù chỉ tàu chỉ chế cú nhỏ ấy cú mà lù tàu lù bể sẵn đen từ tàu chỉ chế đen từ mù yên từ chỉ tàu chỉ chế yên chua có mù tàu chỉ chế có mù cú mù chỉ tàu chỉ chế cú nhỏ ấy cú mà đi lù tàu lù bể khua.
Chỉ lu xua nó chia chỉ rừng cao nó cho hậu con đu xia cha mỗi.